ไว้วางใจที่จะเข้ามาอาสา
ปตท พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับดรสุทธาชัยยิ้มประเสริฐนะครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณปลื้มครับ
ที่ต้องที่ต้องเชิญอาจารย์มาเพราะว่าเราจะคุยประวัติศาสตร์นิดนึงนะฮะ <laughs> ผมพูดถึงเรื่องของการทำรัฐประหาร
ครับ
ที่เป็นรัฐประหารที่สร้าง สร้างประเทศชาติเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
หรือ Democratic Coup เนี่ยอาจจะพูดถึงตุรกีก่อนนะฮะเดี๋ยวจะพูดถึงโปรตุเกสนะฮะ Carnation Revolution ตุรกีเนี่ยถ้าย้อนกลับไปสมัยที่เขาสร้างประเทศจริงๆต้องต้องปีคริสตศักราชอะไรฮะปี
ได้ครับ ได้ครับ เออราวหนึ่งเก้าสองศูนย์นะฮะ
หนึ่งเก้าสองศูนย์
เคมาลอัตตาเติร์กเนี่ยนะครับ
ฮะ
เออทำการเออทำการปฏิวัติแล้วในที่สุดมันก็นำมาสู่การ เลิกระบบเออสุลต่านออตโตมันฮะ
อืม
ล้มล้างจากจักรวรรดิออตโตมันแล้วก็สร้าง Republic of ตุรกีคือสหรัฐตุรกีที่เป็นรัฐสมัยใหม่มาจนถึงปัจจุบัน
งั้นในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยตอนนั้นเนี่ยตุรกีเป็นเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรที่ใหญ่กว่า
ครับ คือเรียกว่าอาณาจักรออตโตมัน
ฮะ
ซึ่งมีพื้นที่ครอบคลุมตั้งตั้งแต่แอฟริกาเหนือตะวันออกกลางมาจนถึงในยุโรป
อืม
ทั้งสามทวีปนะครับมีคอนสแตนติโนเปิลเนี่ย เป็นศูนย์กลางของออตโตมันเติร์กเนี่ยมาตั้งแต่คศหนึ่งหนึ่งสี่ห้าสาม
โอ้โห
นะครับก็อยู่กันอยู่กันมาห้าร้อยกว่าปีแล้วก็เป็นหนึ่งในมหาอำนาจของยุโรป
ครับ
จนกระทั่งสงครามโลกที่หนึ่งเนี่ยนะครับออตโตมันเข้าเข้าข้างเยอรมัน
อืม
แล้วแพ้สงคราม
แล้วเป็นจุดช่วงปลายช่วงปลายความรุ่งเรืองของอาณาจักร
ใช่ครับ เป็นเป็นเออเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่แพ้สงครามแล้วเนี่ยผู้ดินแดนอาหรับก็แยกตัวดินแดนในยุโรปก็แยกตัว ใช่ไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยเออศักดิ์ศรีของสุลต่านหรือการิบเนี่ยนะครับมันจะเสื่อมลงอย่างมากมาย
อืม
ดังนั้นเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยเอ่อ อาตาเติร์กก็รณรงค์ชาตินิยมตุรกี
อืม
เป็นครั้งแรก
กำมันอัตตาเทิร์กก็รณรงค์การสร้างชาติในรูปแบบที่ไม่ไม่ขึ้นกับศาสนา
การสร้างชาติตุรกี แล้วก็ปฏิวัติล้มเอ่อไม่ขึ้นกับศาสนาสร้างรัฐเรียกว่ารัฐ secular
ครับ
ภาษาไทยเรียกว่ารัฐโลกวิสัย
ครับ
คือเป็นรัฐทางโลกฮะ
อืม
นะสั่งห้ามสอนศาสนาในโรงเรียนแล้วก็ปฏิรูปประเทศให้เป็นแบบตะวันตก
แล้วในที่สุดคือก็กลายมาเป็น
นะ
Republic of Turkey
กลายเป็นสหรัฐตุรกีซึ่งทำให้ชาวชาวตุรกีเขายกย่องเคมานเนี่ยเป็นบิดาแห่งชาติ
ฮะ
มามาจนถึงปัจจุบันแล้วก็ที่เคมานเนี่ยนะก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในแนวทางสำคัญของ ของของของประเทศตุรกีที่ไม่มีใครกล้าไปล้มล้าง
เคมาลออตโตเทิร์กตอนนั้นเนี่ยผมเรียกได้ไหมครับว่าเขาทำการรัฐประหาร
ทำนองนะ
สุลต่านของอาณาจักรออตโตมันออกไป
คืออย่างนี้คือรัฐประหารมันเป็นวิธีการ นะคือการรัฐประหารนี่ก็คือการใช้กำลังทหารก็ยึดอำนาจแบบฉับพลันแต่ผลมันคือการปฏิวัติ
อืม
นะครับซึ่งอันนี้ ถ้าเปรียบเทียบนะฮะคุณปื้มอาจจะคล้ายๆสองสี่เจ็ดห้าของเรา
อืม
ในแง่ที่ว่า พระยาทรงสุรเดชพระยาพหลนั้นทำรัฐประหารแต่ว่าผลที่ออกมาคือมันคือการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองในในบ้านเมืองเราคล้ายๆอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเคมันก็ใช้การรัฐประหารเป็นวิธีการ
ครับ ฮะ
แต่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสังคมขนาดใหญ่ก็ทำให้ตุรกีกลายเป็นเป็นประเทศ modern state อย่างจริงจัง
ฮะ คือคือเสาหลักของชาติของตุรกีเนี่ยก็กลายมาเป็นอ่ากลายมาเป็นความที่เป็นรัฐที่เป็น
นะครับ
secular
แล้วก็เป็นชาตินิยม
เป็นชาตินิยม
ชาตินิยมตุรกีคราวนี้มันมันจะต่างกันนะเพราะว่า ออตโตมันเนี่ยนะเนื่องจากว่าพระองค์เป็นกาลิฟแห่งอิสลามเนี่ยเพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยใน concept เดิมเนี่ยนะครับเหมือนเหมือนกับว่าเป็นสุลต่านสากลของมุสลิม
อืม
ไม่ได้เป็นชาตินิยมตุรกี
อืมอืมอืม
นะครับ
นี่คือนี่คือเหตุผลที่กามาลอตเทิร์กนั้นได้รับความเคารพ
ใช่ครับ
เชิดชูเป็นเป็นสุดยอด
เป็นบิดาของชาติชาตินิยมตุรชาติตุรกีสมัยใหม่
โอเค
ขนาดนั้นเลยครับ
งั้นงั้นผมจะสรุปว่านั่นคือการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
ครับ
นั่นคือการปฏิวัติ
ครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยในตุรกีเนี่ยมันก็มีการทำรัฐประหารหลายครั้ง
เออหลังจากนั้นนี่มีรัฐประหารอีกสามครั้ง
ฮะ
ก็คือหนึ่งเก้าหกศูนย์นะครั้งหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งเก้า
เจนหนึ่งด้วยมี
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็หนึ่งเก้าแปดศูนย์อีกครั้งหนึ่งสามครั้งแต่ว่าผมคิดว่าทั้งสามครั้งนี้ก็ไม่สามารถจะเรียกการปฏิวัติได้เลยเป็นการรัฐประหารธรรมดาทั้งนั้นนะ
ฮะ ครับ อ๋อคือคือสามครั้งมีการยึดอำนาจแล้วก็ผมฟังข่าวแต่ละครั้งเวลายึดอำนาจเวลาไปอ่านดูเนี่ยก็จะอ้างหลักการของกามาลออโตเทิร์ก
ถูกนะฮะเขาก็อ้างว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำลายหลักการ
อ่าใช่ไหมอ้างอ้างว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำลายหลักสถาบันหลักของชาติ
ใช่ ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าการยึดอำนาจในตุรกีหกศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นคือช่วง
ฮะ แปดแปดศูนย์
แปดศูนย์ลงมาเนี่ย
ครับ
เป็นการทำรัฐประหารแบบที่สร้างประชาธิปไตยอันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เลยจริงๆแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
ครั้งแรกเมื่อปีหนึ่งเก้าหกศูนย์นะครับจริงๆเนี่ย การเมืองขณะนั้นก็เป็นประชาธิปไตยเพราะว่าประธานาธิบดีคนที่สองที่ต่อจากจากอาตาเติร์กเนี่ย นะชื่ออินโนนูเนี่ยได้เขาเปลี่ยนระบบมาเป็นระบบการเลือกตั้งหลายพรรค
อืม
และที่ที่น่าตื่นเต้นนะฮะพรรคของเขาเนี่ยเมื่อเปลี่ยนการปกครองเขาแพ้เลือกตั้งนะฮะ
อืม
พรรคประชาธิปไตยหรือพรรคพรรคเดโมแครติกเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่เดิมนะเป็นพรรคที่ชนะเลือกตั้งมาเป็นรัฐบาล
อืม
แต่คราวนี้พอมาเป็นรัฐบาลก็เนี่ยเนื่องจากนะอาจจะ เออใครมั่นใจในเสียงคะแนนนิยมเนี่ย
ครับ
ก็ดำเนินนโยบายต่อหลายอย่าง จริงๆแล้วเนี่ยพรรคประชาธิปไตยบริหารประเทศเนี่ยนะถ้าพูดกว้างๆนะไม่เร็วนักนะฮะ
อืมอืม
ประเทศตุรกีในสมัยนั้นเศรษฐกิจเติบโตอย่างมากมาย
มันก็ไม่ได้จะเป็นเผด็จการที่ต้องถูกโค่นออกไป
แต่เป็นเผด็จการ
โอเค
เป็นเผด็จการ
autocrat
autocrat คือหมายถึงว่ามีการใช้อำนาจจับกุมฝ่ายค้าน คุกคามนึกจับจับนักศึกษาเข้าคุกปิดหนังสือพิมพ์จับหนังสือพิมพ์เพราะว่าเพราะว่า เขาก็มองว่าพวกพวกสื่อมวลชนพวกฝ่ายค้านเหล่านี้เนี่ยนะ มันไปวิจารณ์เขาในการที่เขาจะไปสร้างเศรษฐกิจของประเทศให้รุ่งเรือง
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยนะครับก็ก็คือพูดง่ายว่าเป็นรัฐบาลขี้รำคาญ
ครับ เข้าใจเข้าใจซึ่งอันนี้ในกรณีนั้นตอนนั้นที่มีการทำรัฐประหารรัฐบาลในช่วงปีหกสิบเนี่ย
ก็เลย ก็คือคล้ายๆกันก็คือว่ามีการชุมนุมของประชาชนต่อต้านรัฐบาลครั้งใหญ่แล้วสถานการณ์ดูคล้ายๆกับว่าจะมีความวุ่นวายอาจจะคล้ายๆเมืองไทยเมื่อปีสี่เก้า
ฮะ อืมอืม
ก็มีทหารหนุ่มทหารหนุ่มเป็นระดับทหารระดับระดับนายพันสามสิบเจ็ดคน
ครับ
ทำการรัฐประหารยึดอำนาจแล้ว
ยังเติร์กของเขา
อย่างเติร์กของของรุ่นนั้นเนี่ยนะครับ
อืมอืม
ทำการรัฐประหารก็โค่นรัฐบาลพรรคประชาธิปไตย
ฮะ
แล้วอาจจะเป็นโมเดลที่ ใครๆอาจจะชอบนะฮะคือจับนักการเมืองของรัฐบาลเดิมเนี่ยมาไต่สวนดำเนินคดี ประหารชีวิตสามคนนะฮะ
คือ
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก
ค่อนข้างเด็ดขาดมากนะฮะ
ประหารชีวิตเป็นเลยแต่ว่าประหารชีวิตพอถึงมาถึงวันนี้เนี่ยสามคนที่ถูกประหารชีวิตก็กลายเป็นวีรบุรุษ
อ๋อโอเค
กลายเป็นงั้นไปนะ
งั้นแสดงว่าโอเคไม่ใช่ว่ารัฐบาลในช่วงปีหนึ่งเก้าหกศูนย์นั้นดีนักดีหนาไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ฮะคือ
คือ
มันเทาๆขาวๆเทาๆนี่แหละฮะ
แต่ว่าถ้าจะบอกว่าการทำรัฐประหารในปีหนึ่งเก้าหกศูนย์ในด้วยยังเติร์กในตุรกีนั้นเป็น democratic coup มันก็ไม่ใช่
ไม่ก็ไม่ใช่ ผมกลับคิดว่า ไอเดียอาจจะคล้ายๆกับหลายคนต้องการคือมันมีการล้างบาง
อืม
นะมีการปลดนายทหารชั้นผู้ใหญ่ นะฮะสามร้อยกว่าคนมีการเปลี่ยนนายทหารระดับบัญชาการไปพันกว่าคนนะปลดอาจารย์มหาลัยด้วยนะครับพันกว่าคนและที่สำคัญที่เขาแน่มากนะครับคือปลดพิพากผู้พิพากษาห้าร้อยกว่าคนนะฮะ
อืม อืม ฮะ
ก็คือหมายถึงว่าเขาต้องการจะสร้างโมเดลอะไรสังคมใหม่อะไรแบบที่มีคนดีคนบริสุทธิ์อะไรแบบของเขาเนี่ยนะครับ
อ่า ฮะฮะ
ใครมีมลทินก็ก็ปลดปลดปลดเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เชิญผู้บัญชาการทหารสูงสุดซึ่งได้ชื่อเป็นคนดีมือสะอาดบริสุทธิ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับมาเป็นประธานาธิบดีแทน
อ๋อ
คือพูดง่ายว่าเขาพยายามจะสร้าง ประเทศรัฐประหารตามโมเดลคนดีฮะ
ฮะฮะอันนี้คล้ายๆไทยนิดนึง อ่ะ
คล้ายๆที่บางคนต้องการ
ฮะในที่สุดอันเนี้ยนักประวัติศาสตร์บางคนมองว่า เป็นสิ่งที่ทำแล้วมีผลดีใช่ไหมฮะผมไม่ใช่อาจจะไม่ใช่อาจารย์แต่ว่าผมเจอนักประวัติศาสตร์หลายคนเขาก็บอกว่าในตุรกีตอนปีหนึ่งเก้าหกศูนย์อันเนี้ยทำแล้วก็เออน่ามีผลดีได้บ้าง
ใช่ครับ ผมกลับคิดว่าไม่
อืม
ผมกลับคิดว่าไม่เลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีผลหลายคือคือมันอาจจะดูดีในช่วงหนึ่งนะเพราะว่าเอาคนดีมาเป็นประธานาธิบดีแล้วเขาก็เป็นคนที่มีเมตตาเข้าถึงประชาชนไม่ถือตัวไม่ทุจริตคอร์รัปชันนะฮะ
ครับแต่ก็ไม่ยังไม่ใช่
<laughs> มันก็
Democratic coup ของจริงนะครับ
ใช่ฮะ ใช่ฮะก็คือหมายถึงว่าเป็น เหมือนกับเป็นผู้นำผู้ที่มีคุณธรรมอะไรไปเองเนี่ยนะฮะ
ครับ ถ้าจะบอกว่ามี Democratic coup ของจริงสงสัยจะเป็นแบบที่กำมันออโตเติร์กทำในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ เดี๋ยวกลับมาคุยกับอาจารย์กันต่อนะครับในกรณีของตุรกีแล้วก็ยังมีโปรตุเกสกับ
ได้ครับได้ครับ
Carnation Revolution ด้วยนะครับพักกันสักครู่ครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ สีดูลาคลีนออกซิเจนพลัสจาก ที โอ เอ บีทาเก้นไลท์ สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์
ไว้วางใจที่จะเข้ามาอาศัย
ถ้าเรื่องบ้านๆดูวุ่นวายขนาดนี้ ให้ Home Service บริการเพื่อคนรักบ้านจัดการให้ดีกว่าครับ
ผมจะเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับ แต่ว่าหาคนทำไม่ได้เลยครับ
อ๋อไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวให้ทาง Home Service บริการให้ครับ
ไม่ว่าโถสุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้า บริการโดยช่างผู้ชำนาญไว้ใจได้ครับ ก่อนเริ่มงานช่างของ Home Service จะตรวจสอบระบบต่างๆ ที่เกี่ยวข้องก่อนว่าใช้งานได้ปกติ จากนั้นจึงจะเปลี่ยนโถสุขภัณฑ์และอ่างล้างหน้าใหม่ ด้วยความระมัดระวัง ไม่สร้างความเสียหายแก่พื้นที่ข้างเคียงครับ จากนั้นลงยาแนวแบบป้องกันราดำ และสุดท้ายจะเป็นการปรับและตรวจสอบระดับน้ำก่อนจะส่งมอบงานให้กับเจ้าของบ้านครับ
เรื่องแค่นี้ก็รับทำค่าบริการก็ไม่แพงอย่างที่คิด ได้ทั้งอ่างล้างหน้าใหม่ ชักโครกใหม่ที่นั่งสบายกว่ากันเยอะเลยนะครับ
ติดต่อ call center ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หกพัน ครับ
Dove Conditioner ช่วยปกป้องผมจากความร้อน
ใช้ Dove ไม่ใช่ค่ะ
ความร้อนทำให้ผมแห้งเสีย Dove Conditioner ซึมลึกเพื่อปกป้องผมให้ผมดูสุขภาพดี
อิจฉาเอามา
Dove Intense Repair
ทันทุกสถานการณ์ ความสำเร็จไม่มีใครตามทัน b r o c c a Performance ให้วิตามิน B รวมพร้อมวิตามิน C b r o c c a เม็ดฟูละลายน้ำง่ายวันละ หนึ่ง เม็ด ช่วยบำรุงร่างกายและระบบประสาทสำหรับผู้อ่อนล้าอ่อนเพลีย b r o c c a
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ
ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะและเป็นไข้
ความมั่นใจผมไม่เคยเปลี่ยน
ทิฟฟี่แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บอกลาวิธีกันแดดแบบเดิมๆ ใหม่วาสลีนเซรั่มมี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกลองติดเทปที่ผิวให้คนหนึ่งทาวาสลีนเซรั่มทับ แต่อีกคนไม่ต้องทา สีผิวบริเวณที่ทาวาสลีนเซรั่มยังดูกระจ่างใส
สู้แดดแบบมั่นใจ
ไว้วางใจที่จะเข้ามาอาศัย
รอยไทย ใครทำก็อร่อย
เอส ซี Asset Corporation จำกัดมหาชน
กลับเข้าสู่รายการ The Daily Dose นะครับคุยกับอาจารย์ชัยอาจารย์สุธาชัยยิ้มประเสริฐ นายกเออร์โดกันของตุรกีเนี่ยเขาถูกมองว่าอยากทำตัวเป็นกาลิบอยากทำตัวเป็น เจ้าของอาณาจักร Caliphate เป็นอาณาจักรออตโตมันยุคใหม่เพราะว่าเขาจะสร้างอนุสาวรีย์ที่รำลึกถึงความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรออตโตมันนะฮะ ที่ที่เขาไม่ให้สร้างประท้วงกันเนี่ย คนก็มาชุมนุมต่อต้านกันในที่สุดเขาก็ยังไม่ได้สร้าง
ครับครับ
คราวนี้อาจารย์มองว่าในตุรกีณเวลานี้เนี่ยมันเข้าสู่โหมดที่ที่ มีความพยายามที่จะทำรัฐประหารแบบนี้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกับที่เคยทำในอดีตหรือเปล่า
ผมคิดว่าตอนนี้คงทำยากมากอะฮะเพราะว่าเพราะว่าคือเนื่องจากตุรกีเนี่ยอยู่ใกล้ยุโรปนะฮะแล้วก็การเมืองอะไรแบบนี้เนี่ยมันทำไม่ได้ครับ
อืม
แต่ผมคิดว่าในเออในกรณีเออในกรณีของตุรกีนะก็ยิ่งตุรกีพยายามที่จะเป็นสมาชิกสังเกตการณ์ของเนโต้เนี่ยนะครับไม่มีทาง
อืม
ผมว่าลำบากมาก
อ่า
ไม่ได้โดยการก็อย่างก็อย่างหนึ่งก็คือว่าผมคิดว่าประวัติศาสตร์ตุรกีก็บอกก็บอกเองว่าการรัฐประหารเนี่ยไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลย
อืมอืม
นะครับหลายครั้งที่มีการอย่างรัฐประหารปี เอ่อหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
ฮะ
หรือหนึ่งเก้าแปดศูนย์ก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไร
ครับ
นะครับในที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะเอ่อกับการการปล่อยให้มันดำเนินไปเรื่อยๆตามวิธีการประชาธิปไตยเนี่ย ผมคิดว่ากลับเป็นผลดีเสียมากกว่า
อืม
นะครับ
นักเรียนประวัติศาสตร์หลายคนเนี่ยถูกสอนว่าถ้ามี democratic coup จริงๆ ถ้ามีรัฐประหารที่สร้างประชาธิปไตยจริงเนี่ยเป็นรัฐประหารคาร์เนชั่น ที่เกิดขึ้นในโปรตุเกส
อันนั้นผมคิดว่าโอเคครับ
มันเรื่องราวมันเป็นอย่างไรอะเนี่ย
คืออย่างนี้ผมคิดว่าเออเออมันมันอยู่ในหลักการที่ผมอธิบายเมื่อกี้นะว่าจริงๆการรัฐประหารเป็นเป็นมันเป็นวิธีการ
ฮะ
แต่ว่ามันขึ้นกับผลว่าจะก่อให้เกิดอะไรอย่าง กรณีของโปรตุเกสเนี่ยเออก่อนหน้าปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ที่มีการปฏิวัติคาร์เนชั่นเนี่ย มันเป็นเผด็จการที่ต่อเนื่องกันมา ตั้งแต่หนึ่งเก้าสามสองนะฮะ
โอ้โห
หนึ่งเก้าสามสองเนี่ยเออ เออ โอเออโอลิเวราซากาซาใช่ไหมฮะก็เรียกเผด็จการซากาซา เออซากาซานี่สร้างรัฐเรียกว่าเอสตาโดนูโวเนี่ยนะครับคือรัฐใหม่เนี่ยนะครับแต่ก็คือรัฐเผด็จการนั่นแหละ
อืม อืม อืม
แล้วก็ครองอำนาจเผด็จการตั้งแต่นั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ยาวเลย
ยาวมากนะฮะ
อืม
ยาวมากแล้วก็เป็นเผด็จการฝ่ายขวา เออ แกครองเผด็จการอยู่ตลอดจนกระทั่งปีหนึ่งเก้าหกแปดตั้งแต่หนึ่งเก้าสามสองถึงหนึ่งเก้าหกแปดเนี่ยนะครับสามสิบหกปี
อืม ฮะ คือเป็นทหารใช่ไหม
เป็นพลเรือนหน้าแปลก
เอาเป็นพลเรือนนะฮะ
เป็นพลเรือนเป็นเผด็จการพลเรือนนะ
แต่ก็ปกครองแบบที่ประชาชนส่วนหนึ่งก็ก็นิยม
เออผมคิดว่าตอนหลังนี่ไม่นิยมแล้วลักษณะคล้ายๆลักษณะคล้ายๆระบบถนอมประภาส
ไม่นิยมช่วงหลัง ครับ
คือมันเป็นจนมันเป็นแล้วมันก็จนกระทั่งมันมีเสรีภาพแล้วมันก็อยู่แบบอยู่อย่างนั้นเนี่ยนะ
ฮะ
เออปีหนึ่งเก้าหกแปดนี่นะครับ เออซาลาซ่าล้มป่วย มีข่าวว่ากันว่านะครับว่าแก ตกจากเก้าอี้ armchair
อืมอืม <laughs> ฮะ
แล้วก็ป่วยแล้วก็จากนั้นอีกสองปีแกถึงถึงแก่กรรม
ฮะ
คราวนี้ มาเซโรแกตาโนเนี่ยเป็นรองประธานาธิบดีแล้วก็ปกครองแบบเผด็จการ พยายามที่จะเผด็จการแบบซากาซ่าเนี่ยต่อมา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งก็คือปัญหาในขณะคือการเมืองมันเป็นเผด็จการเบ็ดเสร็จนะ
ฮะ ฮะ
สองก็คือว่าซากาซ่าเนี่ย เนื่องจากเขาเป็นเผด็จการเนี่ยเขาชาตินิยม
อืม
แล้วต่อต้านคอมมิวนิสต์สุดขั้ว
ฮะ
นะฮะเป็นศัตรูกับโซเวียตอย่างอย่างสุดขีด และยิ่งกว่านั้นเขาก็ ต้องการรักษาความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิโปรตุเกส ดังนั้นเขาไม่ยอมปล่อยเมืองขึ้นให้เป็นให้เป็นเอกราช
ในในต่างประเทศนะที่ไปที่เคยไปยึดครองเนี่ย
ขณะที่ ขณะที่อังกฤษฝรั่งเศสเนี่ยปล่อยอาณานิคมหมดแล้วนะครับเลิกระบบอาณานิคม
ฮะ ฮะ
โปรตุเกสเป็นมหาอำนาจประเทศสุดท้ายที่เลิกอาณานิคม
ครับ
โมซัมบิก อังโกลา เคปเวิร์ดจนถึงติมอร์ นะทั้งหมดเนี่ยนะยังเป็นอาณานิคมโปรตุเกสอยู่
ไม่ยอมปล่อย
ไม่ปล่อยฮะ
ทั้งๆที่จริงศักยภาพของประเทศเนี่ยมันไปไม่ได้แล้ว
คราวนี้เมื่อไม่ปล่อยเนี่ยในในภาวะที่ชาตินิยมมันเติบโตมากขึ้นทุกทีเนี่ย ในอังโกลาในโมซัมบิกแล้วก็ในแม้กระทั่งในติมอร์ก็เกิดกระบวนการชาตินิยมต่อสู้เพื่อเอกราช
อืม อืม
ทำให้รัฐบาลโปรตุเกสต้องทุ่มงบประมาณทหารมหาศาลมากเอาทหารไปติดตั้ง เพื่อไปปกครองเขานะฮะ
เพื่อที่จะคุมอยู่
เพื่อจะคุมให้อยู่แล้วก็เป็นรบเพราะฉะนั้นต้องเท่ากับส่งทหารโปรตุเกสเนี่ยไปตายดินแดนโพ้นทะเล
ก็นโยบายของ
จนจำนวนมาก
อันนี้นโยบายของคาตาโน่เนี่ยทำให้โปรตุเกสเสียหายอ่ะใช่ไหมในมุมมองของคนรุ่นใหม่ในโปรตุเกสที่ไม่เห็นด้วยกับการสร้างอาณานิคม
แล้วยิ่งวันนั้นทหารที่เป็นรบเนี่ยนะฮะ เป็นรบกับชาวพื้นเมืองเนี่ย เอ่อในในโมซัมบิกบ้างในอังโกลาบ้างซึ่งมันเป็นเขตร้อนชื้นมีมาลาเรียมีอะไรเนี่ยมันยากลำบากมาก
แล้วมันบางคนเขาก็มองว่าไม่ใช่หน้าที่แล้วในยุคนี้สมัยนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วที่สำคัญก็คืองบประมาณมหาศาล
ฮะ
แทนที่จะได้มาพัฒนาประเทศเนี่ยกลับต้องทุ่มกับการสร้างกองทัพ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันมีปัญหาเรียกว่า เอ่อ สลับซับซ้อนหลายประการที่ทำให้รัฐบาลซาลาซ่าหรือต่อมาแกตาโนเนี่ยไม่เป็นที่นิยม
ครับ อ่าไม่เป็นที่นิยมของประชาชนทั่วไปด้วย
ไม่เป็นที่นิยมของประชาชนทั่วไปก็
แล้ว
ฝ่ายทหารที่ที่ต้องไปรบไปตายเนี่ยนะครับ เขาก็รู้สึกว่ามัน มันอย่างนี้ไม่ได้ก็มันก็รู้สึกว่าคงต้องปล่อยพวกนี้ไปเอกราชเหมือนอย่างประเทศอื่นเขา
ซึ่งในที่สุดนำมาสู่ความรู้สึกว่ามีความชอบธรรมที่ทหารจะเข้าทำการยึดอำนาจ
ดังนั้นเนี่ย ลักษณะจะคล้ายๆกับกับกับตุรกีที่เรา โดยรูปแบบนะคือมีทหารหนุ่มกลุ่มหนึ่ง
อย่างเติร์กเหมือนกัน
เป็นยังเติร์กเหมือนกันแต่ว่า สปิโนล่านี่เป็นทหารที่ถูกส่งไปรบอังโกลามาแล้วมีบทเรียนในการรบในดินแดนโพตังเล ก็เลยพวกนี้ก็เลยมารวมกำลังกันทำรัฐประหารเมื่อวันที่ยี่สิบห้า
อืม
เมษายนของปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่
ยี่สิบห้าเมษายนหนึ่งเก้าเจ็ดสี่แล้วก็ทำได้สำเร็จประชาชนออกมาเอาดอกคาร์เนชั่นมาวาง
สำเร็จ ประชาชนดีใจดีใจมากเอาเอาประชาชนเอาดอกคาร์เนชั่นมาเสียบ
ฮะ
มาเสียบปืนให้ทหาร
อันนี้เป็นความรู้สึกที่แท้จริงไม่ได้สร้างขึ้นมาในโปรตุเกส
ฮะ เป็นความรู้สึกที่แท้จริงนะเพราะว่า คือ ประชาชนเนี่ยอึดอัดมาเป็นเวลาช้านานที่อยู่ภายใต้ระบบเผด็จการแบบนั้นเนี่ยนะครับ
ฮะ
เออเออแกตาโน่หนีหนีไปลี้ภัยที่บราซิลแล้วก็ไม่ได้กลับมาเลย
งั้นเผด็จการพลเรือนเนี่ย
ครับ
ในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยมันเป็นวาทกรรมที่ถูกนำมาใช้เกินเลยมั่วกันทุกวัน
มั่วๆนะ
แต่ว่าในอดีตมีเคยมีจริงในโปรตุเกสอ่าโอเคโอเค
คราวนี้ มีมีมาครับแล้วก็คราวนี้มันอย่างนี้คราวนี้ มันต่างกับมันมันต่างกับตุรกีที่เราว่าเมื่อกี้พวกทหารหนุ่มโปรตุเกสเนี่ยเป็นทหารที่ conservative ถูกฝึกมาจากระบบอเมริกันเพียงแต่ว่าต้องการจะล้างสังคมให้สะอาด
ฮะฮะ
ก็เลยทำรัฐประหารแต่ว่าทหารฝ่าย รัฐที่รัฐประหารในโปรตุเกสเนี่ยเป็นทหาร socialist เป็นทหารฝ่ายสังคมนิยมนะฮะ
อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้นนี่มามันมาจากกลุ่มแนวคิดอีกชุดหนึ่งคนละชุดกับ คนละชุดเพราะฉะนั้นเนี่ยปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากในโปรตุเกสเนี่ยหลังจากที่โค่นเผด็จการแล้วก็มีการมีการเลือกตั้งมีการเปิดประชาธิปไตยสมบูรณ์ก็เนี่ยนะครับ
ฮะ ฮะ
พรรคที่ชนะเลือกตั้งโดยทันทีคือพรรคโซเชียลลิสต์
อ๋อคือฮะ
พรรคสังคมนิยมนะฮะ
กลายเป็นมีนโยบายที่ประชานิยมมากขึ้นกว่า
ไม่ใช่ประชานิยมเลยเป็น
ฮะ
socialist เลยสังคมนิยมเลยเป็นสังคมนิยมเลยหมายถึงว่า
เอาเต็มที่เลย งั้น จากเดิมไปไปอีกมุมหนึ่งของสเปกตรัมโอเคโอเค
ใช่ฮะคือหมายถึงว่าหมายถึงว่าเพราะว่าระบบทุนนิยมเนี่ยพวกนายทุนมาเสียหายเพราะพวกนี้เนี่ยไปสนับสนุนระบบซากาซ่า
ฮะฮะ
ดังนั้นเนี่ยประชาชนเนี่ยนะยิ่งตามเมืองเนี่ยนะครับเมืองลิสบอนเมืองปอร์โตเนี่ยเลือกพรรคเลือกพรรคสังคมนิยมทั้งนั้นนะฮะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาริโอซัวเรสเนี่ยนะฮะ จะมาเป็นประธานาธิบดีอยู่อีกสิบกว่าปี
แล้วขึ้นมา
เป็นรัฐบาลพรรคสังคมนิยม
เป็นการทำรัฐประหารตอนนั้นแล้วอยู่ได้แบบยั่งยืนไหมฮะอยู่ได้นานไหมหรือแบบ
อยู่มาจนถึงปัจจุบันเลยฮะ คือหมายถึงว่ารัฐประหารครั้งนั้นแล้วเนี่ยโปรตุเกสไม่มีรัฐประหารอีกเลยนะฮะ
ฮะ
และประชาธิปไตยมั่นคงมากในโปรตุเกสจนถึงปัจจุบัน
โอ้
และโปรตุเกสจะเป็นประเทศที่พิเศษมาก ในยุโรปตะวันตกซึ่งประชาชนภายนอกจะไม่รู้นะฮะ
อืม
ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยรัฐบาลที่ชนะเลือกตั้งส่วนมากเนี่ย เป็นพรรคสังคมนิยม
อืม
หรือไม่ก็เป็นรัฐบาลสังคมนิยมที่เป็นแนวร่วมกับคอมมิวนิสต์
ครับ
พรรคฝ่ายค้านนี่คือสังคมประชาธิปไตยนะฮะ คือฝั่งคือซ้ายหมด
ครับฝ่ายค้านถาวรนะของเขาอะ
พรรคสังคมประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะหรือหมายว่าหมายหมายความว่าหมายหมายถึงว่าพรรคอนุรักษ์นิยมพรรคลิเบอรัลเนี่ยไม่เกิดเลยนะฮะ
ไม่กลายไม่มีอ่าไม่มีอนุรักษ์นิยมอย่างแท้จริงหรือ liberal อย่างแท้จริงในโปรตุเกส
คือคือไม่ คือหมายถึงว่าพวกนี้ไม่เกิดคือหมายถึงว่าพรรคที่ชนะการเลือกตั้งในโปรตุเกสได้เนี่ยต้องออกแนวทางซ้ายๆ
ทั้งนั้น
เพียงแต่ซ้ายกลาง ซ้าย socialist
หรือซ้ายมาก
หรือ ในในเมืองต่างๆเนี่ยนะแล้วในเขตภาคใต้เนี่ยที่นะพรรคคอมมิวนิสต์เลยนะฮะชนะเลือกตั้ง
ครับเอ้ยถามถามต่อนิดหนึ่งฮะรัฐบาลพลเรือนตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นซาลาซาหรือกาตาโนเนี่ยเขามีการจัดเลือกตั้งแบบปลอมๆมั้งไหมฮะเพื่อ
มีส่วน
เขาเรียกว่า plebiscite หรือ referendum หรืออะไรเนี่ย
referendum ฮะส่วนเป็น
ก็มีบ้าง
referendum เป็น referendum ในรับรัฐธรรมนูญอะไรต่ออะไรทำนองนี้นะครับแต่ก็เป็นเป็นการเป็นการปลอมๆนะหมายถึงนะฮะ
แต่เขาจับมือกับกองทัพไหมหรือมีกองทัพที่ back อยู่อีกทีไหม
มีฮะกองทัพต้องต้อง back เขา
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็เป็นคนหมายถึงว่าเขาเป็นผู้ปฏิบัติการสูงสุดเนี่ยเขาเขาก็คนเป็นคนแต่งตั้งโยกย้ายในทหารเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าทหารที่ทำการรัฐประหารเนี่ยไม่ใช่ทหารระดับบน
อ่า อ่าก็
เป็นทหารเป็นทหารระดับระดับกลางและระดับล่าง
ตอนนั้นต่างประเทศมหาอำนาจเนี่ยเข้าไปหนุนไหมฮะรัสเซียหรืออเมริกาเนี่ย
คงไม่ฮะแต่ในทางตรงตรงกันข้ามว่ารัฐประหารในโปรตุเกสมันได้รับการต้อนรับและอันนี้เป็นการเปิดประตูนะฮะมาสู่การที่โปรตุเกสได้รับเป็นสมาชิกนานาโต้
ฮะ
สมัยซาลาซาร์ก็ไม่รับนะฮะเพราะว่า
ครับ
เออโทษไม่ไม่ใช่นาโต้โทษทีฮะ
อ่า
อี ยู
อี ยู อี ยู
อี ยู เออ หลักการของ อี ยู เลยเนี่ยประเทศเผด็จการก็ไม่รับ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยสเปนกับโปรตุเกสเนี่ย ไม่ได้เป็นสมาชิก ของตลาดร่วมยุโรปเลยนะครับ
ครับ
จนกระทั่งระบบซาลาซาล่มสลายในโปรตุเกส ขณะเดียวกันระบบฟรังโก้ล่มสลายในสเปน
อืม
จากนั้นแล้วเนี่ยทั้งสองประเทศเนี่ยผ่านกระบวนการสู่ประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งแล้วก็ แล้วก็น่าน่าน่าสังเกตนะฮะสเปนกับโปรตุเกสจะเหมือนกันนะฮะ ในสเปนก็พรรคสังคมนิยมชนะเลือกตั้งเหมือนกันนะครับ
อืมอืม
เป็นรัฐบาลสังคมนิยม
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในกระบวนการเหล่านี้เองเนี่ยนะที่ ตลาดร่วมยุโรปหรือ E หรือ อี ยู ตอนมันถึงได้รับสเปนโปรตุเกสเข้าเป็นสมาชิก
ครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาสรุปในประเด็นนี้นะฮะ
นะครับ
Democratic Coup เนี่ยมีจริงดูเหมือนว่าแต่ว่านานที ร้อยปีหนนะฮะสักครู่ฮะ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
ทันทุกสถานการณ์ความสำเร็จไม่มีใครตามทัน B-Rocker Performance ให้วิตามิน B รวมพร้อมวิตามิน C B-Rocker เม็ดฟูละลายน้ำง่ายวันละหนึ่งเม็ดช่วยบำรุงร่างกายและระบบประสาทสำหรับผู้อ่อนล้าอ่อนเพลีย B-Rocker
ผมโดฟทำอะไรก็ดูสวย จะเขย่า สัมผัส สะบัด ทั้งเป่า บิด หรือปัด กระตุก แตะ และตวัด หรือบอกรักผมคุณ เพราะ Dove Conditioner ช่วยบำรุงลึกให้ผมแห้งเสียเปราะขาดน้อยลงสิบเท่า คุณอาจได้เป็นสาวโดฟในโฆษณา เพียงส่งรูปผมสวยมาที่ Facebook Dove
มาเป็นสาวโดฟด้วยกันนะคะ
Dove Intense Repair
สองเปอร์เซ็นต์ใช่เลย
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 ใช่เลยค่ะ
บี เทเกนไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น บี เทเกนไลท์ขวดเนี้ยใช่เลย
บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์
เพราะเรโซนามี Fresh Protect ให้คุณยิ่งรู้สึกสดชื่น มั่นใจทุกครั้งที่ขยับ กล้าได้อีก ทำได้อีก เรโซนาไม่ทำให้คุณผิดหวัง
โฮมโปร
กลับมาสู่รายการ The Daily Dose นะครับอาจารย์สุธาชัยยิ้มประเสริฐนะครับ
ครับ
ปฏิวัติปี สี่สิบเก้า ของไทยเนี่ยเหมือนกับ Carnation Revolution ไหมฮะ
ไม่เหมือนเลยฮะ
คือไม่เหมือนนะฮะ
ไม่มีทางเลยฮะ
ผมก็รู้ไม่เหมือนผมแค่ถามไปอย่างนั้นนะฮะ
เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือว่าในด้านแนวคิดเนี่ยนะเราจะเห็นได้ชัดว่าทหารที่ทำการรัฐประหารในโปรตุเกสเนี่ยเป็นทหารแบบฝ่ายก้าวหน้านะฮะนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงที่ก้าวหน้าแต่ว่า ในทหารที่ทำรัฐประหารเมื่อปีสี่เก้าเนี่ยนะครับ เออคุณสนธิบังหรืออะไรก็ตามเนี่ยไม่ได้มีแนวโน้มในทางทัศนคติที่ก้าวหน้าเลย
แต่ได้ดอกกุหลาบ
ผมคิดว่า สังคมมันแบ่งแยกกันอย่างมากนะฮะเพราะว่ามันก็มีคนหนึ่งกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งไปให้แต่คนจำนวนมากก็ไม่ได้ให้เนี่ยฮะ
อ่า ฮะ
ใช่ไหมหรืออย่างผมเนี่ย ผมไม่เคยคิดจะไปให้
ครับผมผมถามนิดนึงฮะอียิปต์เดี๋ยวในอนาคตจะคุยอียิปต์อียิปต์รอบนี้เอามอร์ซี่ออกเนี่ยเหมือน
ครับ
Carnation Revolution ไหม
ไม่เหมือนฮะ
ไม่เหมือนฮะผมก็คิดว่าไม่เหมือน
ผม ไม่เหมือนแล้วผมคิดว่าคณะทหารที่ยึดอำนาจเนี่ยใจร้อนเกินไป
อืม
ผมคิดว่าในกรณีของอียิปต์เนี่ยนะครับ ปล่อยให้กระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยแก้ปัญหาได้
อืม
คือคือนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรัฐบาลมอร์ซี่ก็ยังไม่ได้มีท่าทางที่จะทำอะไรร้ายหรือเผด็จการอะไรมากมายมหาศาลปานนั้นเลย
แล้วมันมีอะไรที่เหมือน Carnation Revolution ไหมฮะ
ผมนึกไม่ออกเลยครับไม่มีเลย
งั้นตกลงคือที่ผมเห็นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นรัฐประหารตั้งแต่ไทยไปจนถึงตุรกีไปจนถึงอียิปต์ไปจนถึงอีกประมาณ สิบยี่สิบ ประเทศเนี่ย อ้างความชอบธรรม จาก Carnation Revolution เยอะมาก
ซึ่งจริงๆมันไม่ถูกฮะจริงๆ Carnation Carnation Revolution เนี่ยนะเอาแบบมาจากสิบสี่ตุลาบ้านเรานะฮะ <laughs> อันนั้นต่างต่างหากอะ
คือคือมันคือนานทีห้าสิบปีหรือร้อยปีหนคือมันมีบางครั้งที่สังคมเรียกร้องอะไรอย่างนั้น
ที่น่าสนใจ ครับ ครับ
แล้วทหารทำได้และทำได้ดี
ครับครับ
แล้วสร้างสิ่งที่ดีขึ้นแต่สถานการณ์มันต้องสมบูรณ์
จริงๆสิบสี่ตุลาของเราเนี่ยมันก็เกือบคล้ายๆกับมีการรัฐประหารที่ซ่อนเร้นอยู่คุณปลื้มทราบใช่ไหมครับ
ฮะฮะ
เพราะว่าจริงๆเขาเนี่ย จอมพลถนอมกับจอมพลประภาสเนี่ยได้สั่งทหารในเครื่องกำลัง นะเข้ามารักษาสถานการณ์ตอนนั้นพลเอกกฤษศรีวราเนี่ยเป็นผู้บัญชาการทหารบก ไม่เคลื่อนกำลัง
อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้การที่ นายกสั่งให้เคลื่อนทหารไม่เคลื่อนเนี่ยมันคือรัฐประหารอยู่ในในทีถ้ากับพลเอกกฤษเนี่ยทำรัฐประหารซ้อน
อ๋อ
เพราะว่าถูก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 ใช่ไหมเพราะว่า
ฮะฮะ
จอมพลถนอมสั่งสั่งก็ไม่เคลื่อนเพราะฉะนั้นจอมพลถนอมเนี่ยมีการทหารที่เข้ามารักษาสถานการณ์เนี่ยจำกัดมาก
ครับ อืม
เฉพาะหน่วยที่พันเอกณรงค์คุมได้เท่านั้น
ฮะงั้นการขัดขืนอยู่มันก็มีตอนนั้น
ดังดังนั้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ย สิบสี่ตุลาที่ได้รับความสำเร็จอย่างหนึ่งเนี่ยเพราะว่า พลเอกกฤษศรีวรานั้นไม่ร่วมมือกับถนอมประภาส
อืม
ครับ
ในกรณีของไทยเนี่ย
ครับ
เรียนรู้อะไร จาก โปรตุเกส
ผมคิดว่าตอนที่ผ่านมาเราเรียนรู้กันแบบผิดๆนะเพราะว่าเราไม่มีความรู้อะไรอย่างเป็นจริงคือพวกเราคนเราเนี่ยนะครับโดยโครงสร้างสังคมเราอาจจะอนุรักษ์เอ่ออนุรักษ์นิยมจัดไปหน่อย
อืม อืม
เราไม่เข้าใจว่าทำไมทหารสังคมนิยมเนี่ยนะที่มีความคิดสังคมนิยมเนี่ยมาอยู่ในกองทัพแล้วมาทำอะไรต่ออะไรได้
อืม
ในเมืองไทยเราไม่เคยมีอะไรอย่างนี้ฮะ
อืมอืม
นะครับเพราะว่าเราเนี่ย ไม่กล้าและกลัวความคิดใหม่ๆพวกนี้
อืม
นะครับ
ครับก็วันนี้ขอบคุณอาจารย์สุธาชัยมากนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ
ครับ
และเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะท่านผู้ชมอาจารย์สุธาชัยเนี่ยจะมาคุยกับเราต่อมีทั้งเรื่องของอียิปต์เรื่องของว่าไทยควรจะเลียนแบบตุรกีหรือไม่นะครับรูปแบบของรัฐประหารแบบ Democratic Coup ในเมืองไทยทำได้จริงหรือเปล่านะครับพรุ่งนี้ต่อกับอาจารย์สุธาชัยวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และนั่นก็คือรายการ The Daily Dose นะครับในคืนวันนี้พบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ